สวัสดีค่ะ ปรับการป่วยด้วยโยคะกับครูศิค่ะ วันนี้เราจะมาฝึกโยคะด้วยท่าง่ายๆ เพื่อคลายความตึงบริเวณข้อต่อสะโพก ต้นขาและแฮมสตริงของเรา อันเนื่องมาจากการนั่งนานๆนะคะ ถ้าพร้อมแล้วมาฝึกไปพร้อมๆกันเลยค่ะ Table Pose ก่อนนะคะ วางมือสองข้างให้กว้างเท่ากับช่วงหัวไหล่ มือวางให้ตรงกับหัวไหล่เข่าห่างเท่ากับช่วงสะโพก ให้เราก้าวเท้าขวาของเราขึ้นมาวางชิดขอบเสื่อทางด้านขวาให้เท้ากับมืออยู่ระดับเดียวกัน ขาด้านหลังของเรานะคะ ค่อยๆยืดออกไปจนเรารู้สึกตึงที่ต้นขาและข้อต่อสะโพกก็พอ ให้เราวางหลังเท้าด้านหลังราบลงไปกับพื้น กดฝ่ามือศอกยืดให้ตึงกดเท้าทั้งสองข้างให้แน่น หายใจเข้าลดสะโพกหรือกดสะโพกให้ต่ำและยืดอกยืดคางเงยหน้าขึ้นมา หายใจออกให้เราดึงสะโพกยาวไปด้านหลังยืดเข่าเปิดฝ่าเท้าได้นะคะตึงตรงไหนหย่อนศอกลดหน้าผากต่ำลงไป หายใจเข้ากดเท้าย่อเข่าลดสะโพกต่ำลงไปและยืดอกเงยหน้าเราจะรู้สึกตึงบริเวณข้อต่อสะโพกนะคะ หายใจออกให้เราดึงสะโพกยาวไปด้านหลังเปิดฝ่าเท้าไว้ ตึงตรงไหนหย่อนศอกก้มมองต่ำลงไป ในท่านี้เราก็จะรู้สึกตึงที่บริเวณเส้นใต้ขาหรือแฮมสตริงของเรานะคะ หายใจเข้ากดฝ่าเท้ากดฝ่ามือแน่นๆลดสะโพกต่ำและยืดอกยืดคางเงยหน้า หายใจออกให้เราดึงสะโพกยาวไปด้านหลังเปิดฝ่าเท้าไว้ตึงแล้วหย่อนศอกลดหน้าผากต่ำลงไปช้าๆหายใจเข้ากดเท้าย่อเข่าลดสะโพกต่ำยืดอกยืดคางเงยหน้า หายใจออกดึงสะโพกยาวไปด้านหลังหย่อนศอกมองต่ำลงไป หายใจเข้ากดเท้าย่อเข่าลดสะโพกให้ต่ำยืดอกยืดคางเงยหน้า หายใจออกดึงสะโพกยาวไปด้านหลังหย่อนศอกมองต่ำหายใจเข้ากดเท้าย่อเข่าลดสะโพกให้ต่ำเงยหน้าไว้ หายใจออกให้เราถอยเท้าด้านขวาลงมาช้าๆทีนี้ให้เราก้าวเท้าซ้ายขึ้นมาวางเท้าของเราชิดขอบเสื่อทางด้านซ้ายให้เท้ากับมืออยู่ระดับเดียวกัน ขาด้านขวาเราก็ขยับยืดออกไปด้านหลังจนเราตึงที่ข้อต่อสะโพกและต้นขาเราก็วางหลังเท้าราบลงไป กางนิ้วมือให้กว้างกดฝ่ามือศอกตึงกดเท้าทั้งสองข้างให้แน่น หายใจเข้ากดสะโพกให้ต่ำยืดอกยืดคางเงยหน้าข้อต่อสะโพกยืดตึงนะคะ หายใจออกดึงสะโพกยาวไปด้านหลังหย่อนศอกแล้วก้มต่ำลงไปแฮมสตริงตึง หายใจเข้ากดเท้าลดสะโพกต่ำกดมือแน่นๆยืดอกเงยหน้า หายใจออกดึงสะโพกยาวไปด้านหลังตึงของเราและหย่อนศอกมองต่ำลงไป หายใจเข้ากดเท้าย่อเข่าลดสะโพกให้ต่ำเงยหน้า หายใจออกดึงสะโพกยาวไปด้านหลังหย่อนศอกมองต่ำย่อเข่าหายใจเข้ากดมือกดเท้าลดสะโพกให้ต่ำเงยหน้า หายใจออกดึงสะโพกยาวไปด้านหลังหย่อนศอกมองต่ำหายใจเข้ากดเท้าลดสะโพกต่ำลงไปเงยหน้า หายใจออกดึงสะโพกยาวไปด้านหลังหย่อนศอกมองต่ำหายใจเข้ากดเท้าลดสะโพกต่ำเงยหน้าช้าๆหายใจให้เราถอยเท้าด้านซ้ายลงมา เท้าสองข้างชิดติดกันเข่าแยกห่างถอยสะโพกนั่งลงไปที่ส้นเท้าวางศอกชิดขอบเสื่อและลดหน้าผากลงไป ให้เราผ่อนคลายข้อต่อสะโพกผ่อนคลายหลังส่วนล่างนะคะสักครู่หนึ่ง หายใจเข้าลึกๆออกยาวๆช้าๆไม่ยากเลยใช่ไหมคะลองเอาไปฝึกกันดูนะคะ หลังจากที่เราเลิกงานกลับมานะคะเราสามารถที่จะเอามาฝึกได้ที่บ้านถ้าเรามีเสื่อโยคะเราก็แค่กางเสื่อแล้วก็ทำแบบนี้นะคะครั้งละ5 ถึง 10 รอบก็ได้นะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ